สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่อง มีนเกิร์ล ก๊วนสาวซ่าวันซะไม่มี มีสโลแกนหนังว่าเปรี้ยวเลือดและสุดแสบครับ มีชื่อนักแสดงนะครับ ลินเซย์ โลฮานและทีน่าเฟย์ สติกเกอร์จะเป็น Paramount Picture จะมีโลโก้วิดีโอซีดี ส่วนสันปกนะครับ มีชื่อหนังจะมีแค่ชื่อหนังแล้วก็เป็นโลโก้ Paramount Picture แล้วก็มีโลโก้ Catalyst Alliance ประเทศไทย อันนี้ก็สันปกก็สลับกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องย่อนะครับ แล้วก็มี Copyright Stamp Paramount Picture แล้วก็มีโลโก้ Catalyst Alliance ประเทศไทย มีโลโก้ Paramount Picture ราคาปก 190 บาท ไม่อนุญาตให้นำมาเช่า ผลิตภัณฑ์วิดีโอซีดี วันที่ผลิตเดือนพฤศจิกายน 2547 เมื่อช่วงเปิดภาคเรียนนะครับ แล้วก็วันลอยกระทง ความยาว 97 นาที แผ่นซีดีผลิตในประเทศไทย มีบาร์โค้ด มีนเกิร์ล ก๊วนสาวซ่าวันซะไม่มี ภาคไทย วิดีโอซีดี มีคำเตือนนะครับ วิธีใช้ใช้กับเครื่องเล่นที่มีเครื่องหมายวิดีโอซีดีหรือเครื่องที่สามารถเล่นวิดีโอซีดีได้ ข้อแนะนำควรระมัดระวังอย่าให้แผ่นวิดีโอซีดีเป็นรอย ผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยโดยบริษัท Catalyst Alliance ประเทศไทยจำกัด ที่อยู่เก่านะครับของบริษัทนะครับ ใบอนุญาต มีนเกิร์ล ก๊วนสาวซ่าวันซะไม่มี จะจำหน่ายโดยบริษัท Catalyst Alliance ประเทศไทยจำกัดกท 54 5342/47 ลงชื่อผู้รับรองอนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำอันนี้จะเป็นปกหน้า ปกหลัง มีโลโก้วิดีโอซีดี พาราเมานะครับ Catalyst Disc 1/2 เลขหมายอนุญาตภาคไทย แล้วก็มีขอบ copyright stamp กับคำเตือน ลิขสิทธิ์เป็นภาษาไทยครับ สภาพแผ่นนั้น แผ่นก็ ไม่มีรอยนะครับ สามารถดูได้ 100% แผ่น2นี่ครับ สภาพแผ่นก็ ไม่มีรอยนะครับ สามารถดูได้ 100% ขอยุติเพียงแค่นี้